يا الله يا رحمن يا رحيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสตินะครับจงประสบแก่พี่น้องที่รับชมรายการสลามล้านนานะครับช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนาผ่านทางยาตีมทีวีนะครับมูลนิธิศรัทธาชนผมชุมพลศรีสมบัติ
ผมเลิศชัยคำครับ
ครับพี่น้องครับเราก็ยังอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากนะครับของโควิด
ครับ ครับ
สิบเก้า อยู่นะครับเนาะ
ใช่ครับ
ก็ยังต้องกักตัวยังต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่
ครับ
มันบีบคั้นบีบรัดนะครับตลอดเวลานะครับเนาะ
ครับอืม ใช่
ช่วงนี้นะครับก็เอามาดูความเคลื่อนไหวนะครับเนาะ
ครับ
มองในเมื่อมันเป็นมองสังคมมุสลิมล้านนาแล้ว
ครับ ครับ
เราก็มาดูความเคลื่อนไหวขององค์กรต่างๆในเชียงใหม่ว่า
ครับ
มีกิจกรรมอย่างที่ทำพ้องไอเลิศวันนี้ไอเลิศทั้งสภาเครือข่ายมนุษยธรรมของสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับมันมีกิจกรรมอย่างพ้องครับผม
ครับ ครับก็โดยคุณ รัติฟ้าสิมรัตน์ครับผมเนาะประธานศูนย์ประสานงานภาคเหนือตอนบนของสำนักจุฬาราชมนตรีด้านมนุษยธรรมนะครับผมได้มอบหมายให้กับประธานของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับไอโตครับเนาะได้ไปมอบ
ครับผม
เครื่องนุ่งห่มเนาะเรื่องข้าวสารอาหารแห้งให้กับชาวเมียนมาครับผมครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมครับ
ครับผม อืม ที่อพยพมาจาก
ใช่ครับผม
หนีภัยสงครามเข้ามาอยู่ในแม่ฮ่องสอนนะครับผมครับผม
ที่ภัยสงครามช่วงที่ผ่านมาครับผมครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมเนาะครับ
ครับก็เป็นการดูแลซึ่งกันและกันนะครับมนุษย์เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับครับ
เพิ่นตกทุกข์ได้ยากนะครับก็หนีเข้ามานะครับเนาะเอามีส่วนใดก็ช่วยได้เอาก็ช่วยกันไปนะครับเนาะ
ครับผม ครับ ใช่ครับผมแล้วก็ได้มอบหมายให้ดรนิรันดร์บินประธานครับผมครับเนาะเป็นรองประธานของเครือข่ายศูนย์ภาคเหนือเราได้ไปมอบเสื้อกันหนาวกับนักเรียนโรงเรียนฮาฟิซของจังหวัดเชียงใหม่ของตัวครับผมครับ
ครับ มาชาอัลลอฮ์นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับผม
กับศูนย์ประสานงานภาคเหนือครับผมกับตอนบนครับ
ครับ ครับผมและในส่วนอื่นๆก็
ครับ
ทางรู้สึกว่าทางเครือข่ายก็จะไปมอบชุด พี พี อี ให้กับทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับเนาะ
ใช่ใช่ ครับครับ
นอกจากนั้นนะครับทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับนำโดยคุณยงยุทธจานะนะครับ
ครับ
ก็ได้ไปที่อาคาร ท่องเที่ยวและการกีฬานะครับเพื่อไปหารือกับหัวหน้าหน่วยราชการนะครับ
อืมอืมครับ ครับผมครับ
เพราะว่าบางทีเขาจะได้เชื่อมต่อ
ใช่ใช่
ประสานกิจกรรมต่างๆนะครับที่มันเกี่ยวข้องฮาลาลนะครับบอกว่าเรื่องของการท่องเที่ยวบอกว่าเรื่องของ
โอ้มาชาอัลลอฮ์
การกีฬาต่างๆนะครับซึ่ง
ใช่ครับท่องเที่ยวกีฬาเนาะเพื่อจะเรื่องของฮาลาลตัวครับผมเนาะ
ครับ ครับผมก็จะดูแลกันนะครับเนาะ
เออ มาชาอัลลอฮ์
ถ้าเราได้รู้จัก หน่วยงานเหล่านี้นะครับเนาะ
ครับครับครับ
เราอาจจะได้เชื่อมต่อก็จะได้มีประโยชน์กับพี่น้องของเรา
ครับ ครับ ครับ
บรรนักก็น้อยนะครับเนาะ
ครับผมครับ
จากนั้นก็ไปที่อบจนะครับเพื่อจะไป
โอ้
เยี่ยมเยียนนะครับเนาะ
ครับ
ทางหัวหน้านายกอบจนะครับ
ครับครับ
ก็พบคุณวิภาวัน
ครับ
วรพุทธิพงศ์นะครับก็เป็น
ครับครับ
รองนายกอบจเพื่อการต้อนรับนะครับ
ไปเยี่ยมไหนพ่อครับ
อันนี้ครับวันนี้ก็จะไปดูแลในเรื่องของไปเชื่อมประสานในเรื่องของ โครงการต่างๆนะครับที่
<laughs> โอ้ครับครับอืม
สามารถที่จะ เป็นประโยชน์กับพี่น้องมุสลิมเฮานะครับจะได้
อ๋อมาหนุนเสริมมาเพิ่มศักยภาพเนาะอืม
มีแผน ส่งแผนส่งอย่างเข้าไปเพื่อจะได้โครงการต่างๆมา
ครับ อ๋อ
จัดกับแกนนำจัดกับชาวบ้านชุมชนต่างๆนานานะครับผมครับผม
โครงการเนาะครับ อืมครับ
ครับ ครับพี่น้องครับในช่วงสถานการณ์อย่างที่เราว่านะครับ
ครับ อืม
เป็นสถานการณ์ที่บางคนบอกรู้สึกว่า บ่สบายอกบ่สบายใจนะครับตุกบ่ได้กินตุกสปะตุกสุขภาพตุก
อืมอืม ครับ อกตกใจ
ครับผม
โอ้
แล้วก็มีความคาดหวังอะเพราะอยากจะตาย
โอ้ยอันน่ะ
ฉันไม่อยากจะอยู่แล้วมันลำบากขนาดไหนดุนยา
โอ้จะแล้วจะมีปัญหาครับอืม
ครับผม เอาอีกดีกว่าเดี๋ยวเราไปฟัง
ครับ
หัวข้อประเด็นเนี่ยความคาดหวังที่จะตายในมุมมองของอิสลาม
อืมอืม
จากอาจารย์บินตวนว่า อาจารย์ว่าจะเขาคิดเขาจะได้ครับ
มาชาอัลลอฮ์ครับผมปะไปดูเนาะครับ
ครับเชิญรับฟังครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ ครับในช่วงนี้กระผมจะนำเสนอประเด็นของการปรารถนาซึ่งความตาย ประเด็นมีอยู่ว่า ในกรณีที่ชีวิตหนึ่งชีวิตใดได้ประสบกับความเดือดร้อน หรือภัยพิบัติที่มาประสบกับเขา จนกระทั่งว่า เขามีความรู้สึกปรารถนาที่จะตายด้วยกับสาเหตุดังกล่าวนี้ ในอันอิสลามนั้นได้มีทางออกหรือมีฮุกกลมอย่างไร ทั้งนี้เนื่องจากว่าอิสลามนั้นเป็นศาสนา ที่ส่งเสริมให้มีชีวิตอย่างมีความหวัง และมีชีวิตอย่างมีคุณค่า ดังนั้นการหาทางออกให้กับชีวิตเมื่อประสบกับปัญหาวิกฤตต่างๆนั้นด้วยกับการฆ่าตัวตายอิสลามถือว่าเป็นสิ่งต้องห้าม และเป็นบาปใหญ่ แต่ในบางครั้ง ชีวิตที่ประสบกับมรสุมชีวิตและภัยพิบัติต่างๆที่มีความหนักหน่วงหรือมีความยาวนาน ในบางครั้ง บางชีวิตอาจจะมีความปรารถนาซึ่งความตายด้วยกับสาเหตุประการเหล่านี้ ในอิสลามนั้นได้มีมุมมองหรือทางออกไว้อย่างไร ครับในประเด็นนี้กับผมจะนำเสนออัลหะดีษที่ถูกระบุอยู่ในซอฮีฮ์อัลบุคอรีและก็มุสลิมเป็นอัลหะดีษที่รายงานโดยท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุดังนี้ มีรายงานจากท่านอานัสได้กล่าวว่าท่านศาสนทูตของอัลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุคคลหนึ่งบุคคลใดของพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ปรารถนาซึ่งความตายด้วยกับสาเหตุความเดือดร้อนที่ประสบกับเขา ถ้าหากว่าเขามีความจำเป็นที่จะปรารถนาในเรื่องดังกล่าว ก็ให้เขาจงกล่าวบทดุอาขอพรดังนี้ โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้ทรงทำให้ฉันนั้นมีชีวิต ตราบใดที่การมีชีวิตนั้นเป็นความดีสำหรับฉัน และขอให้พระองค์นั้นทรงทำให้ฉันเสียชีวิต เมื่อการเสียชีวิตนั้นเป็นความดีสำหรับฉัน อัลหะดีษอยู่ในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรีและมุสลิม ส่วนสำนวนนั้นเป็นสำนวนที่อยู่ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิม และสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในประเด็นนี้นั่นก็คือ การมีความอดทนต่อวิกฤตการณ์ดังกล่าว ด้วยกับการยอมรับอย่างสงบนิ่ง ในกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นในประเด็นนี้จึงสรุปได้ดังนี้ความเดือดร้อนที่มาประสบกับชีวิตของเราบนโลกดุนยานี้นั้นแบ่งเป็นสองชนิด ชนิดที่หนึ่งเรียกว่าความเดือดร้อนในมิติของโลกดุนยาหรือในภาษาอาหรับเรียกว่าอัดดารอตอัดดุนยาวี การที่บุคคลหนึ่งบุคคลใดได้ปรารถนาซึ่งความตายด้วยกับสาเหตุความเดือดร้อนในมิติของโลกดุนยาที่ประสบกับเขานั้นการกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมักรุห์หรือเป็นสิ่งที่ศาสนาไม่ส่งเสริมให้กระทำ ส่วนความเดือดร้อนประเภทที่สองเรียกว่าความเดือดร้อนที่เกิดจากภาวะวิกฤตทางศาสนาหรือความเดือดร้อนในมิติทางศาสนาการที่บุคคลหนึ่งบุคคลใดมีความปรารถนาซึ่งความตาย ด้วยกับสาเหตุความเดือดร้อนที่เกี่ยวกับวิกฤตทางศาสนาของเขา ไม่เข้าข่ายการเป็นมักรุห์ หรือไม่เข้าข่ายในสิ่งที่ศาสนาไม่ส่งเสริม และสำหรับบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่มีความกลัวต่อภาวะวิกฤตดังกล่าวและเขาไม่สามารถที่จะอดทนต่อภาวะวิกฤตดังกล่าวได้ตามหลักศาสนาก็ให้เขาขอดุอาตามที่ระบุไว้ในอัลหะดีษข้างต้น และสิ่งที่ประเสริฐที่สุดนั่นก็คือให้เขาอดทนต่อภาวะวิกฤตดังกล่าวด้วยกับการยอมรับ ต่อกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์ด้วยจิตใจที่สงบ วัลลอฮุตะอาลาอะลัม อัลลอฮุมมะอะฮยินีมาคานะติลฮายาตุค็อยรันลี วะตะวัฟฟะนีอิซาคานะติลวะฟาตุค็อยรันลี อัลลอฮุมมะอินนีอัสลุกัลอัฟวะวัลอาฟิยะตะฟีดีนีวะดุนยายะวะอะฮลีวะมาลี วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับพี่น้องครับก็ เรื่องของความตายนะครับเราเรากำหนดเองหมดได้นะครับ
ครับ
มันเป็นการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาน้อยเลยเนาะ
ครับ
คือเรา จะไปอยากจะตายหรือเราคาดหวังอยากจะตายนะครับเนาะ
อืมครับ
มันมาเป็นที่อนุมัติในศาสนาอิสลามนะครับเนาะ
ครับอืม
เอาเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
จริงๆแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็รอบรู้ในความรอบรู้ของพระองค์แล้วว่าเขาจะตายตอนไหนแม้เขาจะฆ่าตัวตายก็แจ้งแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งอนุมัติใจตัวว่าครับผมครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับมันไม่ใช่มันจะตกอกตกใจอย่างไรนะครับก็เอาก็พยายาม
ครับคนตายถูกทำให้ถูกทำให้ฟื้นเนี่ยทั้งๆที่เขายังเจ็บปวดอยู่เนี่ยโอ้โห
ครับ ครับผม
มันน่ากลัวครับ
ครับผมก็เดี๋ยวเราก็มาโอ้กันต่อเนาะ
ครับ
ก็วันนี้เราไปดู
ชุมชน
ชุมชนเข้มแข็งนะครับเนาะ
ครับผมครับ
ที่มัสยิดดารุนบิดนะครับเนาะ
ครับ
ก็มัสยิดดารุนบิดนี่เราก็ถือว่าเป็นมัสยิด เล็กๆนะครับแต่ว่า
ครับเล็กๆครับอืม
มีกิจกรรมเกี่ยวกับชุมชนนี่บ่อยบ่อยครั้งมากครับนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มอาชีพนะครับเนาะช่วงโควิดนี่ก็หยุดไปเมินนะครับเนาะ
ครับครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ ครับ ใช่ ครับผมครับ
เรามี แฟ้มภาพนะครับที่เป็นกิจกรรมของมัสยิดดารุนบิดนะครับ
อืม
ซึ่งเราอยากจะให้พี่น้องได้ได้เห็นเป็นแนวคิดแนวทางนะครับ
ครับ
ในการปฏิบัติครับผมไม่เลิก
ครับมาทบทวนกันครับต้องไปดูครับผมครับ
ครับผม ระบบเศรษฐกิจอิสลามมีวัตถุประสงค์เพื่อดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมในสังคมหรือกล่าวแห่งในหนึ่งคือ การประกันสิทธิการครอบครองทรัพย์สมบัติขั้นต่ำสุดที่มนุษย์ได้ซึ่งสอดคล้องกับศักดิ์ศรีและเกียรติยศของมนุษย์พร้อมกับเจตนารมณ์อันสูงส่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ต้องการให้มนุษย์ใช้ศักยภาพที่มีอยู่เพื่อแสวงหาความโปรดปรานของพระองค์โดยปราศจากการบีบบังคับเพื่อให้ได้มาซึ่งวัตถุประสงค์ดังนั้นกลไกในการขับเคลื่อนการกระจายรายได้แบ่งปันทรัพย์สินในระบอบอิสลามจึงวางอยู่บนพื้นฐานสองประการด้วยกันคือหนึ่งการทำงานและสองความต้องการในพื้นฐานทั้งสองประการนี้แต่ละประการจะมีบทบาทที่สำคัญและมีประสิทธิภาพในการสร้างและกระจายรายได้และทรัพยากรทางสังคม คณะกรรมการกองทุนสวัสดิการมัสยิดดารุนบิดจัดกิจกรรมฝึกอาชีพเพื่อเสริมรายได้ให้กับกลุ่มอาชีพในชุมชน
อัลลอฮฺบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมวันนี้เราอยู่ที่กลุ่มมุสลิมะห์ดารุมิตครับผม
ถ้าเกิดเราเราไม่มีน้ำมัน
เป็นโครงการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับ
เอาน้ำมันไทยที่เราเคี่ยวไว้มาใส่ได้เพราะอันนั้นเราใส่
คนในชุมชนของพวกเราครับผมวันนี้มีกิจกรรมในเรื่องของอาชีพ ยาหม่องน้ำสบู่แชมพูและอีกหลายๆผลิตภัณฑ์โดยมีอาจารย์จากกรุงเทพมหานครมาเป็นวิทยากรให้แก่เราครับผมการร่วมรวมตัวกันในแต่ละครั้งในแต่ละกิจกรรมนั้นเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในชุมชนสร้างความคุ้นเคยรู้จักกันให้มากยิ่งขึ้นไปอีกรวมทั้งเราได้ประโยชน์ในเรื่องของได้ผลิตภัณฑ์และนำผลิตภัณฑ์เหล่านั้นไปจำหน่ายเป็นสินค้าให้กับชุมชนของเราในกลุ่มแม่บ้านของเราก็นำรายได้ทั้งหมดหรือส่วนหนึ่งที่เราจะจัดสรรจัดการให้เกิดกับสังคมชุมชนของพวกเราครับผมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นาดาเฮิร์บนะคะ วันนี้เราได้มาแอวมัสยิดดารุนบิดนะคะ เป็นการรวมตัวของวิสาหกิจชุมชน และก็กลุ่มแม่บ้านดารุนบิดนะคะ วันนี้เราทำผลิตภัณฑ์พึ่งพาตัวเองกันนะคะ เช่นครีมหน้าเด้ง สบู่สมุนไพร น้ำมันเหลือง น้ำมันเขียวนะคะ น้ำมันนวด แล้วก็ยาหม่องสูตรสมุนไพรนะคะ แล้วยังมีแชมพูมะกรูดสดนะคะ แชมพูมะกรูดที่มีฟอง เป็นผลิตภัณฑ์พึ่งพาตนเองที่ ให้กลุ่มแม่บ้านเนี่ยสามารถทำใช้กันเองได้ แล้วก็ทำขายเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ สนใจหรือว่าต้องการเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มดารุนบิดเนี่ยติดต่อได้นะคะสามวยกุมค่ะ
ศาสนาอิสลามสอนให้มนุษย์ทำงานด้วยความมุมานะทำให้สามารถสร้างคุณประโยชน์แก่ตนเองครอบครัวและสังคม การนิ่งเฉยโดยคาดหวังความช่วยเหลือจากคนอื่น หรือการขอทานมาเป็นที่อนุญาตและเป็นกระทำที่น่าตำหนิอย่างมาก ดังนั้นสมาชิกทุกคนในสังคมจะต้องมีความรับผิดชอบร่วมกัน ในการแก้ปัญหาปากท้องในสังคมนั้น และจะต้องปฏิบัติหน้าที่ตนเองอย่างสุดความสามารถ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างระบบเศรษฐกิจอิสลาม ที่เป็นหลักประกันแห่งความสงบสุขของชีวิต ทั้งบนโลกนี้และโลกหน้า ชุมพลศรีสมบัติข่าวมุสลิมเชียงใหม่รายงาน
ครับสังคมส่วนรวมต้องการส่วนร่วมจากเขาครับผมครับโดยเฉพาะการร่วมคิดร่วมทำร่วมกันพัฒนานั้นเป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะทำให้ ในสังคมชุมชนเราได้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนครับผมครับก็คงจะเป็นโอกาสที่คือเราได้คิดกันแหมน้อยว่าต่อไปนั้นน่ะในวาระสำคัญที่เราจะต้องตั้งเป้าในชุมชนสังคมเรานั้นก็คงจะต้องเป็นเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของปากท้องแต่แต่ครับผมครับโตครับ
ครับวันนี้ฝากผู้นำชุมชนนะครับเนาะ
ครับ
เราเรามีชุมชน
ครับ
เรามีคนอยู่ใต้ปกครองของเรานะครับเนาะ
ครับมันมีหลายระดับตัวโตครับ
ครับผมเราต้องดูแล ชาวบ้านเรานะครับเนาะเหมือนกับเขาโอ้นั่นแหละครับเนาะ
ครับอืม ครับ
จะยังบ่เป็นผู้ศรัทธานะครับจนกว่า
ครับ
ในเมื่อท้องเราอิ่มนะครับ
ครับ
ในขณะที่เพื่อนบ้านเรายังหิวโหยอยู่นะครับเนาะ
ครับครับอืม
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับมันเป็นเรื่องของผู้นำโดยเฉพาะนะครับ
ใช่ครับ
เอาไม่ใช่นำเฉพาะในเรื่องของอิบาดัตอย่างเดียวนะครับเรื่องปากเรื่องท้องก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ใช่ครับ ยิ่งยุคนี้สมัยนี้เนาะ
ครับผมครับเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมมัสยิดที่เพชรบูรณ์
<laughs> ครับ
ครับผมที่มัสยิดอันจิฮาดนะครับ
วังพิกุลเนาะ
ครับผมเป็นวังพิกุลนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ ครับ
เป็นอีกหนึ่งมัสยิดนะครับ
ครับ
หนึ่งในสี่นะครับเข้าใจว่านะครับตอนนี้เพชรบูรณ์มีอยู่สี่มัสยิดนะครับเนาะ
หนึ่งในสี่ <laughs> ทำอยู่แล้วครับ
ก็เราไปดูบรรยากาศนะครับเนาะ วันนั้นเรามีโอกาสได้ไปตัวการไกลเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับอืม
เราก็ต้องเราไปดูครับผมก็เปิ้ลก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงป่าดีนะครับเนาะ
ประทับใจครับประทับใจ <laughs> ครับผมครับ
ขออู้ไว้ในคลิปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปรับชมนะครับไปรู้จักมัสยิดอันจิฮาดเพชรบูรณ์ครับผม
ครับ ครับผมครับ
นำท่านผู้ชมนะครับกลับมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับมาเยี่ยมที่มัสยิดอันญิฮาดตำบลวังพิกุลนะครับ เป็นอีกหนึ่งมัสยิดนะครับหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ หลังจากเดินทางจากมัสยิดวังชมพูสีชมพูที่เราเห็นกันแล้วนะครับทีมงานก็เดินทางต่อร่วมร้อยกิโลแล้วครับ เข้าสู่โหมดการเยี่ยมเยียนพี่น้องนะครับ ทางมัสยิด จัดเตรียมอาหารกลางวันโดยท่านอิหม่ามเอ็มดาดุลลาและคุณลิปพาภรรยาของท่านเตรียมต้อนรับเราอยู่นะครับประทับใจในความมีน้ำใจของท่านทั้งสองเป็นอย่างมาก ด้วยน้ำใจหัวใจที่งดงามในการต้อนรับแขกที่มาถึงเรียนชาติ ท่านเตรียมอาหารสุดพิเศษให้เราได้รับประทานกันนะครับแกงมัสลาเป็ด เป็ดทอดมัสลาเสิร์ฟพร้อมโรตีและข้าวสวยร้อนๆเป็นเมนูที่พวกเราเอ่ยปากได้คำเดียวว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะครับอร่อยจริงๆ กล่าวถึงมัสยิดอันจิฮาดตำบลวังพิกุลนะครับตั้งอยู่เลขที่สองหมู่ที่สิบสี่ตำบลวังพิกุลอำเภอบึงสัมพันธ์ จังหวัดเพชรบูรณ์คุณลิปพาภรรยาของท่านฮัจญีเอ็มดาดุลลาอดีตอิหม่ามผู้เป็นแกนนำในการก่อสร้างมัสยิดแห่งนี้เล่าให้พวกเราฟังว่า เมื่อ สี่สิบ ปีก่อนครอบครัวของเราซึ่งมีหัวหน้าครอบครัวชื่อ ท่านเอ็มดาดุลลาอพยพมาจากตำบลดุสิตกรุงเทพเพื่อเข้ามาสร้างหลักปักฐานที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ทำมาหากินได้ระยะหนึ่งก็มีพี่น้องมุสลิมเริ่มมาอาศัยอยู่ในพื้นที่มากขึ้นนะครับจึงได้ปรึกษาหารือพี่น้องมุสลิมในขณะนั้นนะครับพูดถึงความจำเป็นที่จะต้องมีมัสยิดเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจ อีกทั้งเป็นศูนย์กลางในการให้ความรู้แก่เด็กเยาวชนที่ต้องการที่ต้องเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับอีกทั้งผู้ที่เดินทางผ่านมาก็จะได้มาละหมาดและพักอาศัยชั่วคราว ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับจึงได้สร้างมัสยิดเป็นเรือนไม้โดยเฉพาะ ที่ดินของมัสยิดเป็นสิ่งที่ครอบครัวของเรามอบให้เป็นสมบัติของสาธารณชนมุสลิมทั่วไปอินชาอัลลอฮ์เป็นของเราในอาคิเราะห์นะครับ ปัจจุบันมัสยิดเรือนไม้ที่ใช้ละหมาดในการเริ่มต้นรวมพี่น้องมุสลิมในพื้นที่ปัจจุบันก็ยังคงตั้งอยู่หน้ามัสยิดนะครับหลังจากนั้นอีกหลายปีจำพศไม่ได้ท่านฮัจญี เมาลาวีนะครับเอ็มดาดุลลากับพวกก็เห็นว่ามัสยิดน่าจะได้รับการปรับปรุงหรือสร้างขึ้นใหม่เพื่อจะให้เป็นศาสนสถานที่สมบูรณ์ จึงชักชวนสมัครพรรคพวกเดินทาง ขอความร่วมมือกับพี่น้องมุสลิมในจังหวัดภาคเหนือและพี่น้องมุสลิมทั่วไปโดยท่านฮัจญีได้บริจาคที่ดินส่วนหนึ่งในการสร้างมัสยิดในครั้งนี้ ประชากรมุสลิมในพื้นที่อำเภอบึงสัมพันธ์ตำบลวังพิกุลนะครับอยู่กระจัดกระจายทั่วอำเภอประมาณ สามสิบ ครอบครัวอีกทั้งยังมีพนักงานมุสลิม ที่ทำงานบริษัทสหฟาร์มอีกนับร้อยคนที่วนเวียนสับเปลี่ยนกันมาละหมาด นับว่าเป็นอีกหนึ่งมัสยิดที่มีผู้คนที่หลากหลายอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์มัสยิดแห่งนี้จึงเป็นศูนย์กลางในการพบปะและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รายงานโดยชุมพลศรีสมบัติ
แห่งหนึ่งมัสยิดนะครับในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเนาะที่เป็นศูนย์รวมใจนะครับของพี่น้องในจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่วังพิกุลนะครับซึ่งใกล้ๆนั่นน่าจะมีร้านอาหารฮาลาลถึงไหนเลย
ครับ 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 ครับครับ
ครับผมก็ไปเพชรบูรณ์ตอนนี้ก็คือโบสถ์เข้านะครับมีอาหารฮาลาลนะครับ
ครับครับ
ถ้ามามีเต็มแก่ก็ขอทั้ง อิหมัมก็ทั้งบ้านอิหมัมก็เนี่ยให้กินนะครับเนาะ
ครับโอ้โหมันดูแลดีมากครับผมครับ
ก็ดูแลดีครับในในพื้น
ทุกที่ครับที่น้องมุสลิมอยู่ที่ไหนเขาได้รับการดูแลครับโอ้โหครับ
ครับผม ครับผม ก็ในหนึ่งมัสยิดในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่มีการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ
ครับ ครับครับ
มีความ เป็นหนึ่งเป็นเดียวกับคนในพื้นที่
ครับ
ทางศาสนิกได้เป็นอย่างดีนะครับผม
ครับผมครับ
ครับพี่น้องครับวันนี้ ช่วงฮาลาลล้านนานะครับ
ป้าไปไหน
เอาปลาไปแอลย่านจังการอย่างเดิมครับยุ่งไปไหนเลิศครับ
โอ้มันมันนักมันนักแต่แต่เนาะ
ครับจังการนี่ถือว่าเป็น
<laughs> ของกินนัก
แหล่งรวมอาหารที่นานาชาติก็ว่าได้นะ
โอ้โหฮะแต่กันเนี่ย
ไทยจีนพม่านะครับเนาะ
เออมาลายู
ลาวยังมีเลยครับส้มตำไก่ย่างโอ้มีสปะสปืนนะครับไว้เอา
ลาวก็มีโอ้โหมาจาละ ครับผม ครับ
ก้อยๆไปกันนะครับเนาะ
โอ้แต่เนาะเดี๋ยวเอาไอ้ส้มตำพ่องไอ้พ่องเนาะเออโอเคแล้วครับ
ครับผม ครับผมครับผม เอาไปชมครับ ตอนนี้เรายังอยู่ย่านช้างคลานครับวันนี้พาพี่น้องมา ชิมไก่ทอดหาดใหญ่นะครับซึ่ง คนทำนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่มาจากทางใต้นะครับก็เวลาอยากกินไก่ทอดอร่อยๆนะครับผมก็แวะมา ที่นี่ตลอด
โอเคนะ ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับถ้า ผมบังลีไก่ทอดหาดใหญ่ครับ ถ้ามีโอกาสมา ผ่านแถวถนนช้างคลานอะไรก็แวะได้ครับ ไก่ก็ยังไม่ได้ปรับราคาครับช่วงนี้ สินค้าอะไรก็ปรับหมดแล้ว แต่ไก่ก็ยังไม่ปรับครับ
ที่นี่มันมีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงรสชาติของเราแตกต่างยังไง
รสชาติ <laughs> ก็ยังสูตรดั้งเดิมครับ
ไม่เอาผมจะจ่ายตังค์ ไงสูตรดั้งเดิมที่สูตรยังไง
สูตรตั้งแต่มาเชียงใหม่ครับสูตรเองครับ
สูตรที่เราซื้อมาหรือว่าซื้อมา
แบบว่า สูตรนี้ปรับปรุงเองครับ
อ๋อปรับปรุงเอง
ไม่ได้ซื้อมาไม่ได้อะไรครับ
เป็นหาดใหญ่แท้ๆนะ หรือว่าเป็นสไตล์ของทาง
สไตล์ของ
ของเราเอง
ของเราเองครับ แต่ว่าหาดใหญ่นี่จริงๆมันไม่มีแล้วเจ้าเดิมเนี่ย ส่วนมากก็จะเอา ชื่อหาดใหญ่แล้วนั้นนะครับ
ครับ
เพราะว่า
อันนี้ของเราต้องเรียกว่าไก่ทอดอะไร
สงสัยต้องต้องเปลี่ยนชื่อเลย
ชื่อหาด
<laughs> สงสัยต้องต้องตั้งไก่ทอดช้างคลานแน่นอน
แต่แต่หาดใหญ่มันขายได้นะ
ใช่ใช่คนขายเยอะแล้วไก่ทอดหาดใหญ่ แต่ก่อนนะ
ไม่เป็นไรก็บอกขอเชิญชวนพี่น้องก็มากินไก่ทอดของ บังลีหน่อย
ครับก็ถ้ามีโอกาสก็มานะครับ <laughs> มา มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ <laughs> ก็ มันยังไงอ่ะ ยังยังมีวิกฤตโควิดอยู่เนาะเพราะว่าช่วงนี้เริ่มเริ่มมาอีกรอบหนึ่งก็เลย
ขายตั้งแต่กี่โมงครับ
ขายตั้งแต่หกโมงครับหกโมงถึงประมาณตีเที่ยงครับเที่ยงครับ
ถ้าโทรสั่งไม่ใช้เบอร์โทรอะไรครับ
ถ้าศูนย์เก้าสาม หกหกศูนย์หกสองสี่หนึ่งครับ
โอเคนะ
ถ้า มีโอกาสก็โทรมาสั่งได้ครับ
ยังไงแล้วนะครับก็แวะเข้ามาอุดหนุนบังลีกันนะครับไก่ทอดหาดใหญ่บังลีนะครับก็บินตรงมาถึงย่านช้างคลานแล้วความอร่อยก็พิสูจน์ด้วยระยะเวลาการขายแล้วครับและผู้คนที่เข้ามาอุดหนุนตลอดนึกอยากจะกินไก่ทอดนะครับหอมอร่อยแนะนำบังลีไก่ทอดหาดใหญ่เลยนะครับ ครับแล้วก็แน่นอนครับย่านช้างคลานนะครับยังเป็นย่านที่น่าค้นหานะครับ ทั้งประวัติชุมชนนะครับทั้งชาติพันธุ์และเด็ดที่สุดนะครับคือเรื่องอาหารนานาชาติหลายอย่างนะครับมีให้คุณได้เลือกชิมในย่านนี้นะครับชุมพลศรีสมบัตินะครับข่าวมุสลิมเชียงใหม่รายงาน
ครับอันนี้ก็เป็น
ครับ
หนึ่งอาหารนะครับที่กินง่ายเนาะ
กินง่ายกินง่าย
ไก่ทอดบังลี
ฟังดีครับผมไก่ทอดไข่หาดใหญ่
หาดใหญ่นะครับ หาดใหญ่บังลีนะครับเนาะ
ครับผมครับ
เวลาไปไหนมาไหนนะครับเนาะ
ครับ
ได้ไก่ทอดเหียได้น้ำพริกแดงเหียข้าวเหนียวเหียเนาะ
โอ้สุดยอดเลยแต่นะครับ
เออมันก็ บรรเทาความหิวได้เยอะแล้วก็เป็น
โอ้มันอิ่มเลยบางคนอะ
ครับเป็นอาหารที่สะดวกนะครับ
สะดวก
ท่านใดที่ได้แวะไปย่านช้างคานนะครับถนนเจริญประเทศนะครับ
ครับ
ก็แวะไปอุดหนุนบังลีกันหน่อยนะครับผม
ครับ
ครับพี่น้องครับก็ ช่วงสุดท้ายของรายการสลามล้านนานะครับเนาะพี่น้องเนาะเราก็จะเห็นกิจกรรมการงานของพี่น้องมุสลิมเชียงใหม่นะครับก็มีการขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลาได้เลยเนาะ
ครับ อัลฮัมดุลิลละครับอืม
ครับก็ไปมาหาสู่บอกว่าเป็นหน่วยราชการบอกว่าจะเป็นเยี่ยมเจ้าบ้านนะครับเนาะ
ครับ เยี่ยมชาวบ้านนักเรียนเนาะ
ครับผมก็ยังมีความกลมเกลียวกันอยู่เนื่องจากพื้นที่เราเป็นพื้นที่ที่เป็นคนกลุ่มน้อยนะครับเนาะแล้วก็มีผู้คนที่
หน่วยงานราชการอืม ครับครับ
หลากหลายนะครับมีความแตกต่างทั้งด้านภาษาวัฒนธรรมชาติพันธุ์ศาสนานะครับเนาะ
ครับผม ครับผมครับครับผม
จึงต้องพยายามที่จะทำตัวให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้นะครับเนาะ
ครับผมแล้วเขาโชคดีอย่างหนึ่งคือว่าเขาเป็นมุสลิมล้านนาที่ค่อนข้างจะมีความผูกพันกับคนล้านนามาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมครับผมเนาะ
ครับผม ครับในส่วนของ ชุมชนสังคมนะครับเนาะพี่น้องนะผู้นำชุมชนสังคมนะครับเนาะ
ครับ อืม ครับ
การดูแล พี่น้องในพื้นที่การดูแลพี่น้องในชุมชนนะครับที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเรานะครับเนาะ
ครับ อืม ครับครับ
วันนี้เราต้องดูแลกันนะครับ
อืม
ทั้งในเรื่องของอิบาดัตทั้งในเรื่องของการทำมาหากินนะครับเนาะ
ใช่ครับ
ดังที่มัสยิดดารุลบิดจัดกิจกรรมนี่ครับคงเขาจะคงแค่เอามาเป็นตัวอย่างนะครับเนาะแต่เราจะเอาแนวคิดลักษณะอย่างเงี้ยครับเราจะทำอย่างไรให้
ครับครับ ครับครับครับ
พี่น้องในชุมชนของเราได้อยู่ดีกินดีนะครับเนาะ
ครับอืม
วันนี้เราเห็นนักการเมืองนะครับเป็นที่ชื่นชอบ กับประชาชนเนื่องจากเขาเข้าถึงเขาเข้าใจนะครับ
ครับ ครับผมครับ
แล้วก็เขา รู้ความต้องการของพี่น้องนะครับในส่วนเราเป็นผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนมุสลิมนะครับเนาะ
ครับ
เราจะทำอย่างไรนะครับจะคือ
ครับ
สิ่งเหล่านี้นะครับไปถึงมือของ พี่น้องในพื้นที่ในชุมชนของเรานะครับเนาะไอ้พอมันเกิดวิกฤตเกิดความลำบากมานะครับเนาะ
อืม
บางคนกึดจะตายนะเลือดเนาะ
ครับผมโอ้น่ากลัวแต่แต่เลยครับผม
ครับ
น่ากลัวคือกลัวว่าความคิดเหล่านี้มันจะเพิ่มไปแหมอีกไม่ได้ครับผมเพราะมันมีในสังคมค่อนข้างจะถี่ๆได้ตัวครับ
ครับผม ครับผมมันเยอะนะครับช่วงนี้เยอะนะครับบางคนก็เป็นวิตกกังวล
ครับ อืม ครับผม
วิตกจริตบางคนก็เป็นซึมเศร้า
แล้วก็ลามไปถึงพี่น้องมุสลิมของตัวเองครับผมละอ่อนก็มีครับไอ้ตัวครับอืม
ครับผมมัน ครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะคนที่ไม่มีศาสนาถึงแม้ว่ามีศาสนาพี่น้อง
ศาสนาก็ใช่ครับผม
ไอ้
ชัยตอนนะครับตัวมันหลอนเนาะ
การ วิตกจริตไอ้การกึดในสิ่งที่เราสามารถจะควบคุมได้นะครับเนาะ
อืมตกใจ กัก ใช่บางทีก็กักความคิดเฉพาะเรื่อง
ครับผม
ทำให้มันเรื่องมันเบากับเป็นเรื่องนักนักนักจนรับมาไหวครับ
ครับ ก็เหมือนก็เอาไปตกอยู่ในกับดักของชัยฏอนนะครับเนาะ
โอ้โหบ่วงกับดักเลยอืม
ที่มันคอยจะมายุแย่เฮานะครับเนาะ
ครับครับก็เนาะขอเราคุ้มครองเมตตาด้วยครับเนาะ
ครับอย่างไรก็ขอให้พี่น้องนะครับอดทนนะครับเนาะ
ครับ
ในการเป็นการตายมันอยู่หน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเนาะ
อินชาอัลลอฮ์ครับอืมอินชาอัลลอฮ์
เอาบ่มีอำนาจที่จะกำหนดชีวิตของเราได้นะครับเนาะ
อืมอืมอืม
อิสลามก็บ่สนับสนุนบ่ส่งเสริมนะครับเนาะ
ครับผมครับ
อดทนหน่อยสักหน่อยครับเดี๋ยว
เนาะ
แน่นอนนะครับไอ้อินนามันอุสริยุสรอแท้จริงในความยากนะครับ
ครับ
มันมีความง่ายดายเสมอนะครับเนาะซิกรุเลาะนักๆครับลาเฮาลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮินะซีม
ครับ ครับผมครับ ครับ
นะครับเนาะบ่มีพลังอำนาจอื่นใดนะครับนอกจากพลังอำนาจของอัลเลาะห์ตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลาอนุมัติเรานะครับแน่นอนครับพี่น้องครับ
ครับ อืม
สิ่งที่ วันหนึ่งนะครับเราจะต้องได้รับความสำเร็จนะครับทั้งดุนยาอาคิเราะห์นะครับเนาะ
อินชาอัลลอฮ์ครับ
รอแอบน้อยเดียวนะครับเราก็ประสบความสำเร็จ
ครับพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วตัว
พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วบางที
ครับ
เอ้พอจะมาถึงแล้วเราตัดสินใจผิดพลาดเนาะ
ครับครับครับ
เออจริงๆแล้วแหมน้อยเดียวก็ได้
ใช่ใช่
พี่น้องรอครับอดทนซอบัตนะครับผม
เราเราเราขอร้องความเมตตาครับเนาะ
ครับผมก็คงจะต้องลากับพี่น้อง
ครับ
ด้วยละไอ้เวลาเพียงแค่นี้นะไอ้เลิศเนาะ
ครับผมครับ ครับ
ไอ้เลิศจะขอดูอาให้กับพี่น้องก่อนครับ
อ่ะตัวเลยครับเลยครับ
ครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมก็คงจะต้อง
เหมือนเดิมครับผมเนาะ
อวยพรให้พี่น้องนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับเนาะปราศจากความทุกข์อกทุกข์ใจนะครับเนาะ
ครับครับ ครับ
การทุกข์อกทุกข์ใจนะครับก็ถือว่าเป็นการลดโทษลดบาปจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับแม้กระทั่งหนามตำแม้กระทั่งความวิตกกังวลที่เกิดกับเรานะครับก็เป็นการลดบาปลดโทษนะครับขอให้พี่น้องปลอดภัยจากสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วเราก็ใช้ความอดทนนะครับใจดูอานะครับเป็นอาวุธที่สำคัญของเรานะครับเนาะ
ครับอืม อืม อินชาอัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์
ขอดูอาก็อัลลอฮฺตะอาลานะครับเพื่อพ้นจากวิกฤตต่างๆครับเนาะ
ครับ
วันนี้นะครับรายการ ช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนาก็ต้องขอลาจากพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับ
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกา
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะ
يا
ตุฮ์
กาตุฮ์
الله يا رحمن يا رحيم.